ไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทย นายโจ๊กเจ้าของบ้านเขาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.บางสะพาน เพื่อดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังนำกำลังบุกเข้าค้นบ้านช่วงกลางดึก โดยอ้างว่ามีรายงานจากสายว่ามียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ภายในบ้าน นายโจ๊กบอกว่าระหว่างขายหม่าล่าหน้าบ้านมีกลุ่มชายฉกรรจ์ขับรถกระบะมาจอดหน้าบ้าน วิ่งกรูเข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจปส.พร้อมถามหาแม่ของตัวเอง จากนั้นก็เข้าไปตรวจค้นทั่วบ้านโดยไม่แสดงหมายค้นหรือบัตรเจ้าหน้าที่ และไม่ชี้แจงเหตุจำเป็นเร่งด่วนในการเข้าตรวจค้นในยามวิกาล ภายหลังการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ก็ได้จัดทำการบันทึกการตรวจค้นให้ลงชื่อรับทราบ แต่เจ้าของบ้านปฏิเสธที่จะเซ็นชื่อ เนื่องจากเห็นว่าการตรวจค้นไม่มีหมายศาลและไม่ถูกต้องตามกฎหมาย สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็บังคับให้แม่และน้าของตนลงชื่อแทน เหตุการณ์ทั้งหมดถูกบันทึกไว้ในกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน จึงนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิด และคลิปจากโทรศัพท์มือถือมามอบให้พนักงานสอบสวน ดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมร้องเรียนต่อพันตำรวจเอกเอกราช หุ่นงาม ที่ปรึกษาคณะทำงานของสวนิชาภา สุวรรณนาค หลังไม่ได้รับการรับเรื่องร้องทุกข์ในเบื้องต้น โดยพันตำรวจเอกเอกราชบอกว่าการเข้าตรวจค้นบ้านเรือนของประชาชนในเวลากลางคืน โดยไม่มีหมายค้น อาจเข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และละเมิดสิทธิในเคหสถาน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา แม้เจ้าหน้าที่จะมีบัตรประจำตัวตำรวจปส.ก็ยังต้องปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมายอย่างเคร่งครัดไทยนิวส์เอเชียครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต